อากาศดีเลยพี่น้องไอ้บ้านเฮามื้อนี้เนาะสบายดีสุขสุขคนเนาะพบพอกับสองเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ยามเช้าๆอยู่บ้านเฮามื้อนี้ อากาศถือว่า ดีอยู่ อยากคือฝนอยากตกเนาะ มืดฟ้ามืดฝน ของวันที่ ยี่สิบหก วันที่ยี่สิบหกมื้อนี้มืดฟ้ามืดฝน ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดเลยวันจันทร์วันจันทร์เมษา จำจำวันจำเดือนก็บ่ค่อยได้ บรรยากาศ ถือว่า ดีอีหลี มะม่วงเฮาก็คือว่าเป็นแต่หึงแล้วก็เป็นสุกจักเทื่อ ตัวนั้นมันคือเหลืองๆอยู่เนาะ มันแมงบ่หรือมันสุก อันนี้ก็สวนมะม่วง มีมะม่วงต้นหนึ่งใหญ่กว่าหมู่ก็เลยเอิ้นสวนมะม่วง บรรยากาศเที่ยงนาน้อย เที่ยงนาน้อยคอยหัก เบิ่งเที่ยงไปแล้วก็มาเบิ่งเฮือนนำพี่น้อง มาให้เบิ่งรอบๆเฮือน รีวิวเฮือนหลังเขียวให้เบิ่ง นี่ก็คือเฮือนหลังเขียว ของเฒ่าแม่ สีนี่ก็ยังทนนั่นเลยเนาะ เขียวงามขนาดพี่น้องเลย เฮือนหลังเขียว บ่คือไผ แถวเขตเฮานี่ แล้วก็บ่มีไผคือ สังเกตบ่ค่อยมี บ่ค่อยมีปานใดได้เฮือนหลังเขียวนี่ อันนี้ สิบ่คือหมู่เนาะ ส่วนหลายเขาเจ้าสิทา ส่วนหลายเขาเจ้าบ่ทาเลยหลายนะ ส่วนหลายเฮือนเขาเจ้าสิบ่ทาสี แต่เฮือนเฒ่าแม่เพิ่นนี่ทาสีเขียว เขียวบ่เริ่มเทิ่มเลย เฮือนซะจ้อยก็สีซ้ำนี่แหละ ห้าหกห้อง ทางหน้าพี่น้องทางหน้า มีห้างนกอีก มีห้างนกอีกสองห้าง แขวนใส่หน้าบ้าน แล้วก็ทางนี้ก็สิเป็น หมักม่วงคือเก่าพี่น้องเอ้ย ดกอเรียรอ หมักม่วงนั่นบ่จะว่า รอบๆเฮือน หลังก็สีเขียวพี่น้องหลัง สีเขียวหรือสีฟ้าเนาะหลังนี่ สีคล้ายๆกันนั่นแหละเนาะ หลังก็ได้ สีคล้ายๆกัน เฮือนเฒ่าแม่เพิ่น ตอนนี้บ่มีคนอยู่จักคน เฮาก็เลย ถือโอกาสเนาะ มาถ่าย มารีวิววันเฮือนสีเขียวให้พี่น้องเบิ่ง รอบๆเฮือน ถือว่าเนี่ยเข้ามาเบิ่งใกล้ๆสีมี สี ใกล้ๆเลย สีเขียวงามขนาดเลยพี่น้องเลย อยู่เย็นเป็นสุขเขาว่าเฮือนหลังนี้ อยู่แล้วร่ำอยู่แล้วรวย เขาว่าหรือเขยหล่าว่าเนาะ ช่างใจเขยหล่าว่าเอง อยู่แล้วร่ำอยู่แล้วรวยพอเฮาอยู่เด้ เฮาอยู่เฮาก็ต้องเว้าแต่แนวดีๆเข้ามาอยู่แล้วร่ำอยู่แล้วรวยพี่น้องเอ้ยเฮือนหลังนี้ อยู่เย็นเป็นสุข อยู่แล้วมีแต่คนแข็งแรงอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าเฮือนเฮาอยู่ อันนี้ ยังบ่ได้ทาสีช่างใช้บ่ทาดอกเนาะ เพิ่นบ่เห็นว่าเนาะ มีแต่คานี่แหละมีจักห้องทาสีนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้อง สีเขียวห้าห้อง โอ้ลมเย็นสบายเลย อันนี้ก็มองรับแขก มีเตียง มี โต๊ะหมกมัว โต๊ะหมกโม่แล้วก็ เตียงหรือว่าแคร่แล้วก็ขาตั้งกล้อง ถ้าขาตั้งกล้องนี่ก็เตรียมรับแขกคือกัน ส่วนหลายแขกมาในเฮือนเฮานี่สิมีแขก มีแต่แขกแบบแขกนักข่าวนะ มาเลยต้องการขาตั้งกล้องโลด <laughs> บ่มีแขกแบบบ่ต้องการขาตั้งกล้องมีแต่แขกต้องการขาตั้งกล้องมาในเฮือนเฮานี่ ไปมาก็มีแต่แขกถ่ายคลิปนะนะพี่น้องเอ้ย ร้อยละ ร้อยละเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์โลด งามบ่พี่น้องเฮือน เขยหล่าว่าโอ้ งามเขยหล่าว่างาม อยู่แล้วดีก็ว่าเฮือนนะอยู่แล้วดี อยู่ไร่อยู่นาอยู่เฮือนเฮือนก็อยู่กับนาพี่น้องเอ้ย ห่างไกลจากโควิดเนาะ เดี๋ยวนี้โอ้ ทางลาวเฮาก็รู้สึกว่าโควิดอยาก ระบาดหนักกว่า กว่าตอนเข้ามาแรกๆเนาะ เข้ามาแรกๆบ่ได้ปานใด มารอบสามนี่โอ้หนัก ดอกคูณ ดอกคูณบ้านเฮา ก็ขอให้พี่น้องเนาะปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ให้รักษาตัวดีๆพี่น้องไว้ไปทางใดก็ต้องใส่แมส คันเฮาว่าบ่ถือก็ขอโทษขออภัยเนาะ ใส่แมสหรือว่า ผ้าปิดปากเนาะ จังห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะโควิดนี่ ไผๆก็ย้านบ่มีไผบ่ย้านโควิดนี่ เพราะว่าบ่ได้เลือกหน้าเลือกตา ค่อยเข้าหมดโควิดนี่ บ่ได้ว่าสิเป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่า วัยรุ่นอิหยังผู้หญิงผู้ชายบ่เกี่ยว เข้าหมด เพราะฉะนั้นเราต้องรักษา ตัวเองดีๆพี่น้องเอ้ย พยายามบ่ต้องออกไปไสเนาะ คันออกไปก็ซื้อแต่แนวจำเป็นสิกันกับข้าวกับน้ำก็ซื้อมาหลายๆโลด มาจนว่า สิเต็มห้องบุมันยังบ่ได้ออกดุ เราจังบ่ได้ไปสัมผัสกับคนหลายๆเด้ มันจังสิปลอดภัยต่อชีวิตเราเอง แล้วก็ผู้อื่นนำ โอ้ยดอกคูณ ธรรมชาติ ธรรมชาติก็เฮ็ดเป็นสีได้เนาะ จักกันมันแต่ใช้ปกติมีแต่คนทาสีเอา อันนี้ธรรมชาติก็เป็นสีเหลืองเลย โอ้ยงามงามงาม อันนั้นให้เบิ่งห้องรับแขกไปแล้วพี่น้อง โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้องเลยเบอร์ขนาดเลย ให้เบิ่งห้องรับแขกไปแล้วบัดนี้ก็ให้เบิ่งที่นอนของแขก อันนี้ก็สิเป็นที่นอนของแขกเนาะแล้วก็ของเจ้าของเฮือน เต็มคู่มือพี่น้องเอ้ยแต่มื้อนี้ ยังบ่มีเพราะยังเช้าแล้วก็ เป็นวันพระเด้ เจ้าของเฮือนก็สิพากันไปใส่บาตรหมดยังเหลือแต่ เขยหล่ากับน้องมอสสองคน น้องมอสก็อยู่กะเทียง เจ็ด เจ็ดที่นอนพี่น้องเอ้ย ห้องรับแขกก็มีแล้วทั้งหน้ามีขาตั้งกล้องพร้อมอันนี้สิเป็นห้องนอนห้องนอนของแขก โอ้ย สังเกตต้นใหญ่นี่ หลักใหญ่กว่าหมู่นี่ มีอยู่ห้าอันสองสี่ห้า ปาโต ที่แท้นะมีต้นม่วงอยู่แต่บ่ได้ผูกใช้ต้นม่วง ผูกใช้คืออันเดียวนี่ <laughs> ส่วนเดียวนี่ กายนะมีแต่หลักเต็มเลย อาศัยเป็นห่มซื่อๆต้นม่วงนี่ โอ้ยพี่น้อง ห้องรับแขกก็มี ห้องให้นอนแขกก็มีโอ้ยมา มาเฮือนเฮานี่สบายสุดๆแล้วนะมีทุกอย่าง ว่าสิเป็นห้องรับแขก ห้องให้แขกนอน แบบว่ามาเธอเดียวนี่ สบายไปเลย มี มีครบวงจร คันแขกว่ามากกับเฮากับ หนึ่งข้าวให้แขกกินอีกป้าต้องหมกม่วงสุกบ่หรือหมกม่วงดิบอะนะ หล่นปุลงมากันถือหัวนี่ห้อย ยันเจ็บอยู่เบิ่งพี่น้องสุกหรือดิบอันนี้ เอ้ยหมกม่วงสุก เฉพาะมันยังหล่น สุก สุกคือเขียวแต่แต่ว่า หมกม่วงสุกพี่น้องหล่นปุลงมา ใช่ ท้ายสุดสุดท้ายพี่น้องก็ขอให้พี่น้องปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะปลอดภัยจากโรคโควิดสุขสุขคนให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จทุกทุกอย่างเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี